สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาที่สวนเมลอนนะคะ อ่านะคะที่ อ่าเขาเนี่ยได้ ทดลองใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะคะซุปเปอร์ไมโครมิกและไฮเปอร์พลัสนะคะ วันนี้นะคะเรามาติดตามผลกันนะคะ ที่ นำมาใช้กับต้นเมลอนนะคะอ่านะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ สวนเมลอนนะคะ ซึ่งใน ในซุ้มนี้นะคะ ก็ได้ปลูกเมลอนทั้งหมดสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็คือ สายพันธุ์นี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ก็คือไข่ทองคำนะคะ เมลอนสายพันธุ์ไข่ทองคำนะคะ นี่ปลูกไปแล้วประมาณสี่สิบวันนะคะ นะคะ ลูกโตมากเลยนะคะ ไข่ทองคำเนื้อส้มนะคะ ซึ่งตลาดนี้นะคะเป็นที่ต้องการนะคะ ผิวสวยนะคะ และก็อีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ที่สองนะคะ ก็คือสายพันธุ์ฮามีนะคะนี่ นะคะ เรามาดูผลของเขานะคะนี่ สายพันธุ์ฮามีนะคะ ต้นนี้นะคะ จะได้ถึงสองลูกด้วยกันนะคะ จากโดยปกตินะคะ เราไม่สามารถที่จะ เอาผล ได้นะคะ ต้นหนึ่งก็ได้แค่ลูกเดียวนะคะ แต่หลังจากใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกของเราไปแล้วนะคะ ก็หนึ่งต้นก็จะได้ถึง สองลูกนะคะด้วยกันนะคะ ฮามี สายพันธุ์นี้เป็นเนื้อสีส้มนะคะ นี่นะคะ นะคะ แล้วก็ อ่าแล้วก็จะมีกรีนเน็ต เนื้อเขียวนะคะ สายพันธุ์กรีนเน็ตเนื้อสีเขียว นะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์ที่สี่นะคะ ก็คือ อ่าสายพันธุ์กาเซียนะคะ เนื้อสีส้มนะคะ สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ อืม อืมอืม อืม อืม นะคะ โอเคนะคะ นะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้ไปนะคะ เราก็ได้มาติดตามผล สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ จากหนึ่งต้น ปลูกได้แค่ต้นละหนึ่งลูกนะคะ ได้เป็น ต้นละสองลูกเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ น่าทานมาก นี่นะคะ ฮามีสีส้มเนื้อส้มนะคะ นี่จองไว้แล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ต้นจะสมบูรณ์มากเลยค่ะ โอเคนะคะ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือนหน้าเราจะมาเก็บเกี่ยว นะคะ ได้เวลาที่จะเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะคะ ซึ่งเราจะทำไซส์จัมโบ้ ด้วย ไฮเปอร์พลัสนะคะ สามารถทำไซส์จัมโบ้ได้ตามใจที่เราอยากจะให้เขา โต นะคะ ซึ่งจะไม่ ส่งผลทำให้ลูก มีปัญหานะคะ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีหลายลูก นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก โอ้ยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสนะมาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลองมาที่ บนดาดฟ้านะคะ ปลูกบนดาดฟ้า ปลูกบนดาดฟ้านะคะ โอเค นะวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ